สำหรับช่วงนี้เข้มมณฑลคนหล่อจะพาทุกคนไปเจอกับผู้หญิงที่สวยสวยนั่นก็คือท่านประธานคนสวย ดรรัชนีมหานิยม ผู้บริหารของบริษัท PNK ไปดูสิครับว่าวันนี้ผู้บริหารของบริษัท PNK จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวที่จังหวัดอะไรมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากติดตามได้ใน PNK ช่วงนี้เลย
PNK Global 24.
PNK
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมบดินทร์ดูครับ
ราชนีมหานิยมค่ะ
สุเมธกิติเสนีคุณครับ
แล้วก็พี่น้องผู้บริหาร PNK
ครับ ครับ ครับทุกท่านเลย
ทุกท่านเลยในวันนี้งงมาก
นะครับก็เราอยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
แล้วนี่ทำไมวันนี้สีฟ้าไปหมดเลยล่ะ
ก็นี่ผู้บริหารระดับผอ.ขึ้นไปทั้งนั้นเลย
อืม อ
แต่เป็นบางส่วนที่ยังไปคุมน้องๆอยู่นะคะดูแลสมาชิก
ืม ครับก็เรามาทั้งหมด 300 กว่าชีวิตนะ
เที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาค
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วต้องบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนว่าตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยจะมี
ครับ อืม
คำถาม
อืม
ท้ายรายการแล้วก็แจกนี่เลยโปรไบโอติกของ
ครับ แหม
PNK ต้องฟังให้จบแล้วก็ดูให้จบด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยว ครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวในตลาดน้ำสี่ภาคมีอะไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้บริหารของเขาที่นี่
ค่ะ ค่ะ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทย
อันนี้เป็น souvenir นะครับ
ค่ะ
ของฝาก
นี่ตัวเท่าไหร่คะ ลดได้300อันนี้ของผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ใส่ได้หมด
เหรอคะ
มาที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวได้ของฝากที่ของแบบว่าแนวเป็นไทยๆอะไรเงี้ย
โห ใช่ครบหมดเลย
สินค้าไทย อันนี้ปลาแบบว่า
อืม
กระชอนทอดกิน
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ สปา
โอ้โห
เท้าใช่ไหม สามารถสปาหน้าก็ได้เอาหน้าจุ่มลงไป
มีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น ค่ะ
เป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรี
พัทยานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ดูมวยทะเล
ใช่
แล้วก็นั่งกินส้มตำไปด้วย
โอ้โหบรรยากาศมันชิลมาก
เป็นไงครับแซ่บบอแซ่บครับ
ดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวหน้า สยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่ง ให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยว
ตอนนี้ก็อยู่กับคุณบอลนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
ับ
คุณบอลดูแลเรื่อง
ะ
ยินดีต้อนรับ
กิจกรรมและก็การตลาดนะครับ
ใช่ครับผม
อยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาคนี่
ครับ
นะครับ ตลาดน้ำสี่ภาคนี่เปิดมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่17แล้วครับผม
17
17ก็ผ่านอะไรมาเยอะหลายๆอย่างครับผม
เท่าเราเลย
อุ้ยไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อายุใช่ไหม
ตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยเป็นจุดเช็คอินของพัทยาเลยนะ
จ้ะ
ถ้านักท่องเที่ยว
ใช่
ใช่
ที่ไหนมานะ จากประเทศไหนมาก็ต้องมาที่นี่นะ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะได้แบบว่าสัมผัสเรื่องราวของความเป็นไทย
ใช่ครับก็บรรยากาศริมสายน้ำแล้วก็ความเป็นอยู่แบบไทยๆสมัยก่อนแต่ว่าเรา
นะฮะ อืม
ค่ะ
ก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องลำบากอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีของฝากของที่ระลึกอาหารการกินทุกอย่างก็มาเที่ยวกันได้ทั้งคน
ค่ะ อืม
ทำ
ไทยก็ยินดีต้อนรับกิจกรรมของภาคต่างๆภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ภาคเหนือ กลาง ภาคใต้
มีชาชักชาวเรือมีส้มตำมีอะไรอย่างเงี้ยฮะของต่างๆแล้วมีการตกแต่งอย่างเช่นผ้าไหมของอีสานผ้าไหมแพรวาหรืออะไรเงี้ยก็เป็นโซนอีสานทางใต้ก็มีพวกหนังลุงโนราอะไรทำนองเนี้ยครับก็จะมี
ค่ะ ค่ะ จานที่นี่เขาดังด้วยนะเนื้อจระเข้
เรื่อง
จริงๆเนื้อจระเข้เนี่ยมันไม่ได้เป็นจระเข้ที่มาจากในธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีฟาร์มมีอะไรที่เขาเพาะเลี้ยงจระเข้ก็จะทำเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็เราก็ได้เนื้อมาจะเป็นตัวแบบสตาร์ฟไว้
อ้าว อ๋อแต่จริงๆเนื้อเขาก็จะแล่มาแล้ว
ตัวจริงแต่ว่าเราสตาร์ฟตัวเล็กใช่เนื้อก็เป็นเหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูอยู่ระหว่างกลางเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ฮะไขมันต่ำโปรตีนสูง
เออแล้วถามเรื่องกิจกรรมดีกว่า
อ่
เออใช
นะกิจกรรม
าครับ
่
ที่นี่นอกจากว่า ช้อปปิ้งแล้ว
ของกินแล้วเออ
ครับก็มีการแสดงการละเล่นใช่อย่างแรกมาเนี่ยตลาดน้ำก็ต้องมาล่องเรือ
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อืมนี่ไงนี่นะ
แล้วมีเรือพายใช่เหมือนที่เราลงฮะก็พายเที่ยวในตลาดครับดูบรรยากาศต่างๆ
อ่า ครับ
ค่ะ
ของกินของฝากของอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนแล้วก็มีการแสดงการละเล่นอย่างไฮไลท์เนี่ยคือมวยทะเลจริงๆมันหาดูยาก
มวยทะเลใช่
ใช่บางคนเนี่ยมาเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งต่างชาติมาเพื่อที่จะมาอยากมาดูมวยทะเลใช่
อ๋
ค่ะ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยแล้วก็มีล่องแพดนตรีไทย
อ ร่องแพ
รำใช่ครับ ร้องเพลงตามจุดต่างๆ มีการละเล่นการรำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ใช่ก็ลองมาดู
ตลาดน้ำสี่ภาคนี่เปิดวันอะไรบ้างเวลาอะไรบ้างครับ
อ๋อเราเปิดทุกวันนะครับผมเปิดบริการทุกวันมาเที่ยวกันได้เลยแล้วก็เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มครับ
อ่า
9 โมงเช้าถึง1
ใช
ทุ่ม่
เปิดทุกวันเลย
นักท่องเที่ยวชาวไทยมีค่าเข้าไหม
ไม่มีครับมาได้เลยครับเที่ยวฟรีใช่ครับจริงๆตลาดน้ำเนี่ยมาเราสามารถเข้ามาแล้วหาทานของในข้างในนี้ก็ได้
มาฟรีเลยเที่ยวฟรี อ่
ก็
อืม
า
มีเป็นโซนต่างๆที่สั่งจากเรือก็จะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเรือพายเนี่ยขายอาหารแต่ว่าถ้ามาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆก็มีร้านที่สามารถรับเป็นกรุ๊ปได้เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อย่างวันนี้มีกรุ๊ปมาก็300คนแล้วก็มีจัดเป็นเซตเป็นโต๊ะจีนหรือว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารไทยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ต้องการเป็นอาหารทะเลหรืออะไรแล้วก็สามารถจัดตาม
ค่ะ
ความต้องการ
ความต้องการได้จัดเลี้ยงได้
ความต้องการได้ โอ
มีสัม้มนา มีอะไรก็สามารถจัดได้เครื่องดื่มใช่
มาที่นี่ได้เลย
สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนครับใครถ้าขับรถมาหรือมารถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยมายังไง
ครับ ออกจากพัทยาใต้ตรงมาทางสัตหีบ
ครับ อืม
ค่ะ
อยู่ซ้ายมือเลย ครับอยู่ตรงสุดเขต
อืม
อ๋อ
พัทยาพอดีครับผม
หรือว่า search ทาง
อ๋อ
Google ได้
ได
Google ได้เลยครับ
ใช่ไหมอ่
้
ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับ
า อ่าโอ้โหมีที่เดียวใช่ไหมอ๋อโอเคมาง่ายๆเลย
ก็มามีที่เดียวครับในพัทยาครับมาได้เลย อยู่ติดถนนสุขุมวิทเข้าทางด้านหน้าสุขุมวิท
ค่ะ
ครับ
ได้แล้วก็ด้านหลังตรงฝั่งรางรถไฟที่เป็น
ค่ะ
ครับ
เส้นขนานสุขุมวิทก็ได้เหมือนกันครับ
อืม จะขับรถมาเองก็มีที่จอดนะ
ค่ะ มาได้ใช
ใช่ครับ
ถ้ามารถทัวร์ก็มี
่
ก็ได้ครับ
ที่จอดใหญ่โตมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
รถตู้อะไรก็ผ่านจากกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
นะกรุงเทพสัตหีบอะไรเงี้ยก็ผ่านครับ
อ๋อรถตู้ผ่านอยู่
เออ
ใช่ครับหรือใครมาแล้วพักอยู่พัทยาก็มาสองแถวมาอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
แล้วอ๋อ อา
โอ
ครับ
ครับ
เควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
พี่บอลมาก
ครับขอบคุณมากขอบคุณ
ใช่ที่ให้ความรู้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทางรายการด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
โอ้ยมันดี โอ้ยมันดี โอ้ยมันดีมันดีดี ของเขาดี ของมันดี อันนี้ไม่ได้โม้นะ
ไทยเที่ยวไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยไปกับ PNK รวยรวยรวย
โอ้โห เป็นยังไง
โอ้โห
หัวใจฟูไหม
หัวใจฟูเลยทริปนี้
<laughs> ครับ
ของเราแบบ
300กว่าชีวิต
300กว่าชีวิตของพี่น้อง
อืม ครับ
PNK พี่
ก็มาท่องเที่ยวที่ชลบุรีพัทยานะครับ 2วัน1คืนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ววันนี้เราจะมาปิดทริปนะครับ
ใช่ใช่แบบ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็คือแบบต้องขอขอบคุณ
ครับ
หลายๆส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถบัสที่คอยดูแลเราทุกทริปการท่องเที่ยวก็คือคุณเอ็มเนาะแล้วก็
ครับ ครับ อ่า ครับ
พี่น้องทุกๆคนสื่อมวลชนที่เข้ามาถ่าย
ครับ
ทำ
Leader Time นะครับ
แล้วก็พี่น้องพนักงาน
นะครับ ครับทีมงานทุกคนและสมาชิก
แล้วก็ PNK
PNK ทุกคนด้วยนะครับไปกันแบบอย่างที่ตามคอนเซปต์เลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เที่ยวหรูอยู่สบายนะพาลงเรือยอชกินอิ่มนอนหลับนะแล้วก็มาช้อปปิ้งที่นี่ที่ตลาดนี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราจะไปต่อที่หนองมนอีก
โอ้ ใช่ ค่ะ ค่ะ
รสชาติดีมีประโยชน์ ดื่มได้ทุกวัน บำรุงผิวพรรณบำรุงสมอง ช่วยชะลอความแก่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ดูแลระบบประสาทปกป้องการทำงานของไต และช่วยยับยั้งการลุกลามของเซลล์มะเร็ง และที่สุดเจ๋งคือควบคุมน้ำหนัก ยับยั้งไวรัสเพราะสารสกัดที่ดีจาก PNK PNK กาแฟ
ขายน่ารักก็เลยเหมาเลยครับผม
ดื่มได้ทุกวันก่อนนอนดื่มได้ตอนเช้าดื่มดี PNK ข้าวตอง
โอเค วันนี้เวลาหมดแล้วคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า
ค่ะ
ตลาดที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยชื่อว่าตลาดอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ตลาดน้ำสี่ภาค
เฮ้ย CEO จริงเหรอ
อ่ะข้อสองล่ะครับ
รัฐว่าตลาดน้ำ8ภาคนะคะท่านประธาน
ใครรู้คำตอบรีบตอบมาทาง Facebook หน้าจอของเรานี้เลยนะครับรับไปเลยโปรไบโอติก2รางวัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมสมาชิกด้านหลังนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการเกษตรสนามเป้าช่วงการท่องเที่ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 6:30 น.
6:30 ตอนเช้าๆเลยนะคะ
นะครับ ครับ วันนี้ bye bye ครับ
ไปค่ะเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะพิงเคสวัสดีค่ะ
ครับ PNK สวัสดีครับ
ค่ะปีใหม่นี้นะคะในปี 2567 นี้นะคะปีงูใหญ่
ครับ 67 ครับ มะ โรง
ปีมะโรงนะคะก็ขอให้พี่น้อง
ครับ
นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ดีหรือพี่น้อง PNK ก็ดีนะคะก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะในปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านเลยค่ะ
ครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับมีแต่ความราบรื่นร่ำรวยรุ่งโรจน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดปี 2567 เลยนะครับ
ค่ะ
PNK สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะรวยรวยรวยค่ะ